สวัสดีครับผม มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ เพจขายที่ดินออนไลน์ by เอกดุลวิทย์นะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ตำบลเบิกไพรอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีวันนี้ผมมาอยู่กับสวัสดีครับผู้หมวดสวัสดีครับยินดีครับ
ครับ ครับผม สวัสดีครับ
วันนี้เรามาอยู่กับผู้หมวดนะครับ เจ้าของที่ดินแปลงนี้นะครับเขา พาผมมารีวิวที่ดินแปลงนี้ พร้อมสวนและบ้านนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ
ครับ
ผู้หมวด
ครับเชิญครับ เดี๋ยวเชิญชมเลยครับ
ไปกับผมนะครับ ครับผม เดี๋ยวผมจะพาดูสวนมะม่วงกันแล้วกัน แล้วก็มีผลไม้อีกหลากหลายชนิดนะครับ ในสวนนี้นะครับ ลิ้นพันแล้วครับ โอเค เดี๋ยวผมจะบอกหน้ากว้าง แปลงนี้ก่อนนะครับ หน้ากว้างเนี่ยครับ เริ่มจากเสาที่เห็นนะครับ เสาที่เห็นเนี่ยลากยาวไปนั่นนะครับ ข้างทางไปนี่ครับ ชายทางเนี่ยนะครับ กว้างประมาณ50ได้ครับ50เมตร และลึกนะครับ ความลึกของ แปลงนี้นะครับ ลึกจากเสาเนี่ยที่เสาเห็นขวามือผมเนี่ยนะครับ ยาวตามรั้วไปเนี่ยครับ ประมาณ200กว่าเมตร220ได้ครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูมุมซ้ายมือนะครับ มุมซ้ายนิ้วมือเนี่ย ว่ามีอะไรนะครับ ข้างหน้าเนี่ยครับเขาจะมี เป็นระบบน้ำทิ้งมั้งครับ นี่ครับ เป็นน้ำทิ้งอยู่หน้ากำแพงบ้านเนี่ยครับ หน้ารั้วบ้านเนี่ยครับ
เป็นร่องน้ำ
เป็นร่องน้ำครับ เป็นร่องน้ำ เป็นร่องน้ำนะครับ ไปตลอดแนว ข้างหน้าเนี่ยติดถนนก็จะรกๆนิดนึง เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูครับ นี่เป็นทางเข้าหมู่บ้านนะครับ เป็นทางคอนกรีตไม่ใช่ครับ เป็นทางลาดยาง ไฟฟ้ามีประปามีนะครับผม นี่ประปาครับ นี่ดูเพื่อนบ้านเรานะครับ นี่ แทงประปาอยู่หน้าที่เราเลยครับผม ที่เราจะขายนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพาเดินมาดู ข้างๆนี้ครับ สวนแห่งนี้นะครับล้อมรั้ว ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งหมดมีทั้งหมด7ไร่ครับผม แปลงนี้ครับ7ไร่ เดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปดูครับ ผมจะพามาเดินดูฝั่งซ้ายของที่ดินแปลงนี้ก่อนนะครับผม นี่ครับ เริ่มจากหลัก2หลัก3หลักเนี่ยครับ นี่ ยิงยาวเข้าไปเลยครับผม เนี่ยยิงยาวเข้าไปนะครับ ประมาณ220เมตรครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะพาเดินกลับไปที่เดิมนะ ไปดูข้างในบ้านกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ทางดีนะครับ เป็นทาง ลาดยางตลอดมาถึงหน้าบ้านเลยครับ นี่ มีเพื่อนบ้านด้วย นี่นะครับ บ้านเราไม่ได้อยู่เดียวดายนะครับผม บ้านเต็มเลย ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยครับผม เห็นระบบประปาไหมครับ นี่ครับระบบประปาเขามี โอเคเดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าหน้าบ้านกัน เป็นหมู่บ้านที่อยู่ ในหมู่บ้านชนบทจริงๆครับ อากาศเขาดีครับตอนนี้ผมมารีวิวตอนช่วงบ่ายๆหน่อย บ่าย2 โมง 3 โมงแล้วครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะพาไปเดินดู ข้างในกันครับผม เดี๋ยวผมจะพาเดินดูกับ ผู้หมวดนะครับ ผู้หมวด สวัสดีครับผู้หมวด
ครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตพาชมสวนหน่อยได้ไหมครับ
เชิญเลยครับ ได้ครับเชิญเลยครับ
โอเค
เชิญเลยครับ
ครับผมครับผม ผู้หมวดครับ
ครับ
ต้นมะม่วงเนี่ย มีทั้งหมดเยอะไหมครับเนี่ย
ก็เยอะครับ
เยอะเนาะ
ก็หลาย จะว่าเป็น10ก็จะเป็นร้อยแล้วเกือบร้อยแล้วมั้ง
ครับ
มัน4-5แถว
อ๋อครับ
แถวหนึ่งก็
ครับ
ประมาณ เกือบ20ต้นก็ ใกล้ๆร้อยแล้วครับแต่ว่าต้องที่ดี
ครับ อื
เพราะว่า
มครับ
มันจะได้เป็นทรงพุ่มกว้างสวย
ครับ
ครับก็มีหลายสายพันธุ์เขียวเสวยอกล่องน้ำดอกไม้
อืม ครับผม
ครับ
อ่า
ประมาณนี้ครับ
ครับ
แล้วก็มีผลไม้อื่นๆด้วยไม้ดอกไม้ประดับ
ครับ
ไม้หอม อย่างที่เห็นข้างหน้านี้เป็นต้นอินจันทร์ซึ่งอายุก็หลายปีแล้วต้นนี้ฮะต้นกำลังผลัดใบนะฮะต้นใช่ฮะต้นสูงเนี่ย
อืม ไหนครับไหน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  ต้นเนี้ยนะ ต้นเนี้ยนะ อ๋อมันมีประโยชน์อะไรครับ
ก็ลูกเหลืองๆเป็นไม้ในวรรณคดีเก่าๆบางทีเราก็ปลูกเอาไว้เพราะว่ามัน
อ๋อเหรอครับ
ให้คุณค่าทางจิตใจนะครับ
ครับ อืมครับผมครับผมโอเคอ่ะแล้วผู้หมวดจะตัด
ครับ
ต้นมะม่วงทำไมครับเนี่ย
คือ
ตัดแต่งเพื่ออะไรครับ
เราตัดแต่งเพื่อให้เขาเก็บเกี่ยวได้ง่ายครับ
อ๋อเหรอครับครับ
เพราะว่าอายุเขาเวลามากขึ้นหรือว่า7-8 ปีขึ้นไปอ่ะ
อืมครับ
เดินดูได้ครับ
ครับ
พอ7-8 ปีขึ้นไปเนี่ย
อืม ครับ
มันก็จะสูงการเก็บเกี่ยวการให้ผลผลิตแสงแดดก็ไม่ลงทรงพุ่ม
อืม ครับผม
ก็เราก็ตัดแต่งให้ต่ำลงมาแล้วมันก็จะได้ประโยชน์คือเป็นพุ่มเตี้ย
อืม ครับ
แล้วก็จะได้ผลผลิตที่ดีกว่าครับ
อืมครับจากที่ผมยืนเนี่ยครับ
ครับ
เนี่ยเห็นเสาไหมครับนั่นน่ะ
ใช่ฮะใช่ฮะ
เขตเราไปชนเสานู่นนะครับ
ถึงเสาครับ
ครับผมแล้วก็ยิงยาวเข้าไปข้างในนะครับ
เป็นเสารั้วเป็น ลวดหนามครับผม
ใช่ไหมครับผู้หมวด
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวเราเดินตามทางที่เข้าบ้านกันเนาะ
ครับ อันนี้ถนนที่เห็นก็เป็นของเราเองเราทำเข้ามาในสวนเลยใช่ครับ
เข้า ครับผมอยู่ในรั้วเราเนาะ อืมครับ โอเค สวนมะม่วงนี่ ประมาณสัก100 เมตรได้มั้งครับ
โอ้
เนี่ยกี่ไร่ครับเนี่ย
เกินครับข้างหน้านี้น่าจะสัก2
อืม
ไร่3 ไร่แล้วครับ
สวนมะม่วงเนาะ
ครับสวนม่วงน่าจะ2
ครับ
ไร่กว่า3 ไร่
อื
ก็ตีไปสัก3
ม
ไร่รวมบ้านด้วย
ครับผม
แล้วด้านหลังก็จะเป็นสวนผสมอื่น
เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ๆบริเวณที่จะถึงบ้านเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีรั้วอีกชั้นหนึ่งครับเฉพาะแปลงบ้าน
ครับ อ๋อ ครับผม
เพราะว่าเราเลี้ยงสุนัขเลี้ยงอะไรเราจะได้ให้เขาอยู่ในส่วน
อืมครับผม
ภายใน มันก็จะได้เป็นสัดเป็นส่วนไม่งั้นมันจะออกมาไกลเกินไป
ครับ ครับ
ในการจัดการยากเวลาส่วนใหญ่แล้วเนี่ยแม่บ้านเขาจะชอบเลี้ยงสุนัข
อ๋อ ครับ
ก็จะมีรั้ว
อืม
อีกชั้นหนึ่ง
ครับ โอเคโอเค
เพื่อแล้วก็รู้สึกอบอุ่นกว่าด้วยมันมีรั้วหลายชั้น
ครับ โอ้มีรั้วสองชั้นนะ
ใช่ครับรั้วมันก็จะปิดได้เอารถเข้ามาเก็บเกี่ยว
อ่า ครับ ครับอืม
เราก็จะสามารถ จะเป็นอย่างนี้อีกชั้นหนึ่ง
ครับผม
รอบบ้าน
อ๋อว้าวดีจังเลย
เป็นรั้วเหล็ก ครับ
ที่นี่ใช้น้ำประปาใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นประปาหมู่บ้าน
ประปาหมู่บ้าน
ครับ
เป็นประปาหมู่บ้านยูนิคแพงไหมครับ
ก็ประมาณมันน่าจะประมาณ5 บาทนะครับพอดีแม่บ้านจ่ายผมเลย <laughs> ไม่ทราบข้อมูลครับจะจ่ายอยู่ในประมาณนี้ครับ
อื ม อืม ครับอันนี้ลงรถเนาะ
ใช่อันนี้รถสำหรับแขก
ใช่ไหมครับ อ๋อครับ
รถเราเองเราก็จอดในตัวบ้านได้เลยขึ้นไปจอดบนบ้านเลยฮะ
อ๋อเลยครับอ๋อ อ๋อ
แต่ว่าแขกไปใครมาเราก็จอดตรงนี้ได้
ที่ดิน ที่ดินแปลงเนี้ยกี่ไร่ครับ
ที่ดินแปลงนี้มัน7 ไร่2 งานกว่าๆครับ2
7 ไร่2 งานเนอะ
งานกว่า
หน้ากว้างประมาณโดยประมาณ 50เนาะ
50 ครับ
ยาวเข้าไปประมาณ220 เมตรได้มั้ง
ก็ประมาณนั้นนะก็
ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มีสวนมะม่วงอยู่หน้าบ้านเนาะ
ครับสวนมะม่วง
สวนมะม่วงอยู่หน้าบ้าน นู่นนะครับ
ครับผม
ที่ทางออกมาจากเนี้ยเข้ามาตรงรั้วนี่
ใช่ฮะ ครับ
สุดดงมะม่วงนะครับ
ครับ
พอเลยรั้วเข้ามานี่ก็เป็นบริเวณบ้านนิดนึง
ครับ
ตรงนี้นะครับ
ก็
บ้านที่พักอาศัยอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับผม
อยู่กลางที่ใช่ไหมครับผม
ใช่ใช่ประมาณ
อืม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 ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูผมขออนุญาตเอ๊ะรบกวนดูข้างในบ้านได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ ข้างรอบบ้านก็จะเป็นไม้ประดับ
อ่า
ไม้หอมไม้สวยงามไม้มงคล
อ๋อครับครับ ครับ
ก็มีมะม่วงแซมอยู่บ้างตาม
อืม ครับผม
พื้นที่เหลือแล้วก็ปลูกไว้
ครับอืม
ก็ปลูกอะไรที่มันเป็นประโยชน์ได้ก็ปลูกครับ
ครับนี่มะม่วงพันธุ์อะไรครับอยู่หน้าบ้านเลยครับเนี่ย
อันนี้แก้วลืมลังครับ
แก้ม
แก้วแก้วแก้วลืมลัง
แก้วลืมลังอ๋อครับผมโอเคกี่ปีครับเนี่ยต้นนี้
ต้นนี้น่าจะสัก6-7 ปีได้
ว้าวให้ผลผลิตแล้วนะ
อันนี้ ครับให้ผลผลิตแล้ว
อืมครับผม โอเคนี่ใช่ไหมครับที่จอดรถเนี่ย
อ๋ออันนี้ที่จอดรถพอดีผมเอาซาเล้งขึ้นมาจอด
อ๋อครับผมครับผม
พอดี
โอ้มี
รถเก๋งรถอะไรปิกอัพจอดได้หมดครับ
ผู้หมวดมีอะไรด้วยครับเนี่ย
อันนั้นมีบ่อปลาครับเป็นบ่อปลาเชิญครับ
โอ้ขออนุญาตครับ อืมครับ อ่า
เป็นบ่อปลา เลียนแบบธรรมชาติแต่ว่าเป็นระบบบำบัดเดี๋ยว
อ๋อมีปลาด้วยนะ
ผมเปิด มีฮะ
ครับผม
เลี้ยงได้จริง
เลี้ยงได้จริงขังน้ำได้จริง ตอนนี้มีปลาอะไรอยู่ครับผม
ก็มีปลาบึกปลากายปลา ปลาบึกปลากายแล้วก็ปลากดปลานิล
อืมครับ
หลายปลาครับเลี้ยงรวมๆกันหลายปลา
ครับอยู่ในบ่อนี้เนาะ
ครับ เป็นระบบน้ำไหลเวียนไม่ต้องเปลี่ยนน้ำทั้งปีครับ
อืม ครับ อืม อ่า นี่ครับรั้วเมื่อกี้เราเจอรั้วแรกคราวนี้เรามาเจอรั้วอีกรั้วหนึ่งครับนี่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 
ครับ อันนี้เป็นรั้วในบ้าน
ล้อมบ้าน อ๋อ
เอาไว้กันสุนัขออกไปไกล
ล้อมอีกชั้นหนึ่ง นะครับ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าดูในบ้านให้ เขาดูกันหน่อยครับ ให้ผู้ชมรีวิวเนี่ยดูบ้านหน่อยครับ
ขออนุญาตครับ
ครับผม ครับผม
เชิญ
โอเคครับผม ไป
เป็นประตูไม้สักนะครับ
เป็นประตูไม้สักเนอะอันเนี้ยครับบานเนี้ยนะ
ครับ นะฮะ
ครับ
แทบทุกบานเลยครับมีด้านหลังแค่2บานที่เป็นไม้ธรรมดาแต่ก็เป็นไม้มีระดับ
อ๋อครับผม มีกี่ห้องนอนครับ
แต่เป็นไม้สักจริงๆทั้งหมด3ห้องนอนครับ
ครับผม
1ห้องน้ำ
อืมอ๋อที่เป็นผ้าม่านนี่เป็นทางเข้า
พม่านี่เป็นกระจกบานเลื่อนครับเป็นกระจกบานเลื่อน
อ๋อ ครับ
สามารถเปิดออกไปข้างนอกมีเทเลส
อ๋อั่
น งดูได้ครับ
ครับ อืมครับ
เราสามารถจะออกไปนั่งโต๊ะอะไรต่างๆได้ครับเชิญ
ครับผม
ออกไปได้อีก <laughs> คือเป็นหน้าบ้านได้สองทาง
นี่ครับ อืมครับผม นี่ครับ บ้านใหญ่นะ ครับโอเคไปเราเข้าไปดูข้างในกันครับ
ครับเชิญครับ
ครับผม ในบ้านนี้แถบซ้ายมือเนี่ยครับเป็นห้องอะไรครับนี่
ก็มีห้องพระ ห้องพระครับ
ห้องพระนะ
ครับ
ห้องพระหนึ่งห้องอยู่ อยู่ข้างหน้าบ้านเลยนะครับ
ครับ ครับ
อันนี้ห้องนอนใช่ไหมครับ
ห้องนอนอันนี้ห้องนอน
อ๋ออันนี้ห้องนอน
จ้ะ
ครับ ห้องนอนทางนี้กับทางนี้
ทางนี้แล้วก็ทางนู้น
ครับผมอ๋อมุมนี้นะครับ ว้าว ห้องสรุปแล้วบ้านหลังนี้มีห้องนอน3ห้อง
ครับผม
ห้องน้ำ1 ห้อง
หนึ่งห้องครับ
ครับผมห้องนี้ประมาณ
3 เมตรครึ่งคูณ4
3 เมตรครึ่งคูณ4ทั้ง 3ห้องเลยนะครับ
ครับแต่ว่าขนาดอาจจะไม่แน่ใจอาจจะ3 เมตรครึ่งคูณ3 เมตรครึ่งนะผมก็จำไม่ได้
อ๋อครับผม
คือแต่ว่าประมาณนี้
อ๋อแล้วนี่ห้องน้ำใช่ไหมครับ
ครับ ห้องน้ำครับห้องน้ำก็
ห้องน้ำ
ครับ
ครับโอเค ถ้าทางนี้อะครับ
ทางนี้ก็เป็นห้องครัวครับ
ห้องครัวไป
ครับ
เราไปเดินดูห้องครัวกัน นี่ครับห้องครัว
ทางนี้ก็จะเป็นห้องครัว
ห้องครัว
ครับเป็นห้องครัวซึ่งพอดีเครื่องตู้อะไรเราเอาออกไปบ้านอีกหลังหนึ่ง
ครับ อ๋อขออนุญาตครับ
ก็เดี๋ยวเปิดไปดูครัวที่ปรุงอาหารเลยครับ
นรก ครับผม นี่ครับ
ครับ
เป็นไง
พื้นอาจจะมีที่ฝุ่นหน่อย
สวยไหมล่ะ ครับผม
<laughs> อยู่คนเดียว
ครับ
แล้วก็เราก็ทำครัว ตรงนี้ได้เลยถ้าเป็นผู้หญิงก็ไม่อยากออกไปข้างนอกก็
ครับ อ๋อครับผม
เอาเตาแก๊สวาง
ครัวฝรั่ง
ชาวครัวฝรั่งแล้วเป็นเราบ้านๆก็ออกไปทำข้างนอก
ครับผม อ๋อครัวไทย
ครับครัวไทยก็ออกไปตั้งโต๊ะข้างนอกเอา
อ๋อขออนุญาตครับ
ครับ
นี่ครับ
ตอนนี้ก็ออกไปทำข้างนอกเอา
นี่ครับมันจะสุดประมาณ พื้นที่เราทางซ้ายนะครับทางซ้ายนี้ นี่ครับ เห็น ติดเสาไหมครับนั่นน่ะ
ครับ
มันก็จะสุดประมาณนี้ ครับ นี่
แต่อันนี้มันเป็นรั้วชั้นในชั้นนอกมันออกไปอีกนะครับ
อ๋อเลยครับ
ครับอันนี้เป็นชั้นในชั้นนอกเลยหลังกอไผ่อีกครับ
ครับ ก็ขยับไปอีกนิดนึง ข้างๆกอไผ่อะนะ
หลังกอไผ่ไปนู่นนะฮะที่เราเห็นอยู่นะ
หลังกอไผ่ อ๋อครับครับ
เนี่ยหลังกอไผ่มีทั้งหมด
ครับ
ครับ
โอเค ไป เดี๋ยวแป๊บนึง ดูบริเวณบ้านแป๊บนึง
นี่ส้มโอข้างหลังนี่ส้มโอ
ครับ สวนมะม่วงอยู่หน้าบ้านนะครับ อยู่บริเวณหน้าบ้าน ตอนนี้เรามาอยู่ตรงกลางที่เราจะเจอบ้านหนึ่งหลังครับ โอเค ไป ผู้หมวดครับ
ครับ
ขออนุญาตมาข้างบ้านเลยนะครับผม
ได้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 
โอเค ใครสนใจลองทักกันเข้ามานะครับ โปรดกดติดตามผมด้วยครับผมเดี๋ยวผมจะนำเสนอรีวิวดีๆที่ดินสวยๆ เพิ่มเติมให้ดูกันอีกมากมายนะครับ มีมะยมชิดด้วยใช่ไหมครับ
มะปรางครับอันนี้มะปรางหวาน
อ๋อ มะปรางใช่ไหมครับผมเห็นลูกใหญ่ๆผมนึกว่ามะยมชิด
เป็นพันธุ์จาก เป็นพันธุ์ดีครับ
ครับผม
มาจาก อะไรนะเพชรคลองลาน พื้นที่เพชรคลองลานมีป้ายติดครับ
อ๋อครับ
ปลูกได้สัก5
อันนี้ครับ
ปีได้มั้ง4-5 ปี
5 ปีเนาะ
ครับ
อ๋อ
นี่กำลังพอมีลูกเก็บไปส่วนหนึ่งแล้วครับอันนี้เป็นรุ่นหลัง
นี่ไง ผู้หมวดเขาใช้ถุงคลุมไว้
ครับ
ครับผมนี่ไง
มันมีธรรมชาตินะครับมีนกมีกระรอก
ครับ ตรงนี้มีกี่ต้นนะครับเนี่ย3 ต้น
ตรงนี้มี3 ต้นแล้วก็ด้านนอกจากรั้วไปมีอีกครับ
ครับ
ก็รวมแล้วก็เป็น10 ต้นนะครับ
อ๋อครับ
ทางข้างนอกก็ติดลูกเหมือนกันที่เห็นอยู่ ปากบ่อถ่ายไปจะเห็นเนี่ยครับตรงไป ลูกเหลืองๆเป็นไข่ๆห้อยอยู่นั่นนะคือมะปรางเหมือนกันครับ
อ๋อนู่นนะครับ นั่นนะครับ
ครับ
อ๋อนี่
ที่เห็นเหลืองๆนั่นน่ะนั่นนะคือลูกยังห้อยอยู่
ครับครับผม
แต่ไม่ได้ห่อ ทำคนเดียว
โอ ครับเนาะ
ก็ตัดต่อธรรมชาติบ้าง
ทำไร่อะนะ ครับที่นี่เขาใช้น้ำประปานะครับ ใช้น้ำประปาหมู่บ้านเนาะ ในการทำสวนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราพาไปเดินล็อกที่3เนาะผู้หมวดครับ
ครับ
เราไปดูล็อกที่3กันเนาะมีอะไร
ได้ครับได้
ล็อกแรกเป็นสวนมะม่วงล็อก2ก็คือบ้านอยู่อาศัยนะครับ แล้วล็อก3ไปดูกัน ว่ามีอะไรนะครับผม
ผู้พันเดินเก่ง
แล้วเดินออกไปประตูหลังเลยครับจะมีประตูหลังอีก ประตูรั้วข้างหลังอีก
นี่คืออีกชั้นหนึ่ง ประตูอีก1ชั้น ครับผม
มันจะเหมือนกับชั้นแรกที่เข้ามาแต่ว่ามันอีกอันหนึ่งครับเลื่อนได้
ประตูนะทำเหมือนกัน ครับผม โอเค
5 เมตรกว่ารถ10 ล้อเข้าได้ครับ
อันนี้เนาะ
ขนผลผลิตขนไผ่ขนไม้สามารถ
ครับผม
เปิดได้ตลอดครับ
ครับ
ข้างหลังก็จะมีหลากหลายครับมี
นี่ครับ
ขนุนส้มโอมะม่วงปนกันอยู่
ครับ
โยคา มะยงชิด
อืมครับผม
ครับมะพร้าวบ้างมะพร้าวมีต้นสองต้นที่นี่
ครับ อ๋อครับผม
น้อยหนาก็มีผลไม้เกือบครบนะครับยกเว้นทุเรียน
เอ๊ะ <laughs> ครับ
ปลูกไม่ไหวฮะ
ปลูกไม่ไหวต้องให้น้ำต้องดูแลกันหนัก
เพราะว่าใช่ดูแลมากเกินมันจะไม่คุ้มกัน
ครับ อืมครับ
แล้วก็นี่ก็ที่เห็นดอกอยู่ก็ต้นเสลา
อันไหนครับ
เนี่ยครับ
นี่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 
ดอกสีม่วง
ดอกสีม่วงเห็นไหมครับ
ครับ ครับ
ท่านเห็นกันไหม
ก็สวยครับ
โอเค เป็นต้นไม้อะไรครับ
ก็เป็นไม้ ไม้เราเนี่ยครับพื้นบ้านเราแต่ว่า
อืมครับ
มันสามารถที่จะใช้ประโยชน์เป็นใช้เครื่องเรือนได้
อ๋อครับผม
เอาไปทำโต๊ะตู้เตียงอะไรได้
ครับผม อืม
แต่นี้ดอกมันสวยก็เลยเอาไว้อันนี้ก็คือเราสามารถเดินไปได้
ครับ นี่ครับบริเวณบ้าน ชั้นใน
ครับ
ของผู้หมวดเขาทำ3ชั้นครับ โอเคเดี๋ยวพาเดินไปเรื่อยๆผู้หมวดที่
แล้วก็จะมีโรงอีกอันหนึ่งบ้านอันนี้ก็ทำออฟฟิศ
น้ำประปาถึงท้ายไร่ไหมครับ
ครับ ถึงครับ
เดินถึงไปแล้วนะ
น้ำประปามาใช้ถึง อันนี้ต่อไปก็ออกไปได้ครับมีท่ออยู่
อ๋อเลยครับ
มีวาล์วครับ
ครับ แล้วนี่อะไรครับนี่โรงอะไรครับ
อันนี้คือตั้งใจจะทำเป็นออฟฟิศเลี้ยงวัว
อ๋อเลยครับ
เลี้ยงปศุสัตว์ตอนหลังมากำลังเรามันคนเดียวก็เลยไม่ได้ทำ
อ๋อ อ๋อครับก็เลยยกเป็นโรงแบบนี้ไว้
ก็เลยเอามาใช้ เอามาเก็บของอะไรแล้วก็
อ๋อครับผม
เวลามีไม้เราก็มาเผาถ่านบ้าง
ว้าว อ๋อครับ
ตาม วิถีชาวบ้าน
ครับผมอืม อ่า ผู้หมวดครับ
ครับ
7 ไร่เนี่ย ผู้หมวดขายเท่าไหร่ครับ
ก็รวมบ้านด้วยใช่ไหมครับยกแปลงรวมบ้านก็ตั้งไว้ที่2,490,000
ยกแปลง ครับ ครับ โอเค2,490,000นะครับผมใครสนใจลองทักกันเข้ามาคุยกันดูนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือ มันมีสองแบบใช่ไหมครับผู้หมวด
ครับ
ซื้อเงินสดกับเอาเข้าแบงก์
อันนี้เข้าแบงก์ก็ผู้ซื้อก็คงต้องไปคุยกับแบงก์เอง
โอเค
ครับแต่ว่า
ได้ครับได้ได้ได้
จะได้น้อยมากอะไรก็ต้องไป ปรึกษาดูครับลองไปคุยดู
คุยเอา เนอะครับผม อืมอืมอืมครับผมนี่ไผ่อะไรครับ
อันนี้เป็นไผ่
ผู้หมวด
หวานครับ
ไผ่หวานเนาะ
ครับจะไม่มีหนามเป็นไผ่หวาน
แต่ไม่มีหวานอืมแล้วนี่ต้นอะไรครับเนี่ยต้นสามต้นเนี่ยครับ
แล้วก็ข้าง อันนี้ต้นตะแบกครับ
มีสามต้นเนาะ
ตะแบก จ้ะมีตะแบกแล้วก็มี
อืม
ต้นลายไม้คล้ายๆไม้สักนะครับ
อ๋อครับผม
ผมก็จำชื่อไม่ได้แต่ว่าปลูกเองครับ
ครับอืม โอเค
ข้างหน้านี่ก็เป็นพยอม
ครับเป็นพยอม
เนี่ยครับต้นใหญ่ต้นนี้พยอม
ต้นไหน
ต้นนี้ครับพยอม
อ๋อต้นเนี้ยนะครับที่เห็นเนี่ย
ครับเป็นไม้หอม
พยอม
ไม้ดอกหอม
อืมครับผมอยู่ข้างรั้วแถบขวามือนะครับทางเข้าที่เรา
จ้ะอยู่ ข้าง
อ่า
ข้างที่เรา
โอ้
แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นไผ่กิมซุงแล้วก็ใจแอน
ครับ
แล้วก็ไผ่
อืม
ไผ่อะไรอะอินโด
อินโด
ครับ
ครับ
คือไผ่นี่มันจะออกให้น้ำมันก็ออกหน่อครับ
อ่า ครับผม อ่า ตอนนี้มันหน้าแล้งหน่อยอะเนาะ
ครับหน้าแล้งเราก็
มันก็ขาดน้ำนิดนึงแต่มันไม่ตายเนาะ
ฮะ ไม่ตายครับปล่อยธรรมชาติครับเราอยู่ได้แบบธรรมชาติ
อืมครับผม อืม
พวกใบไม้ต่างๆก็เดี๋ยวพอฝนตกมันก็จะเป็นปุ๋ยไปครับ
ร่มรื่นนะครับ โอ้ครับผม
เราไม่เผาเพราะว่าช่วยลดมลพิษด้วย
ครับ อืม
แต่จริงๆเราก็ไม่ค่อยมีแรงเผาเราเลยปล่อยไป
<laughs>
ให้เป็นประโยชน์เป็นปุ๋ยไปครับ
ครับ ครับ อ๋อครับผม
ก็มีมะม่วงปนบ้างครับเพราะว่าแบบยุคแรกที่มาปลูกก็คือตรงไหนว่างเราก็จะใส่ต้นไม้ไปก่อน
อืม อืมครับ
อันนี้ตอนนี้เป็นไผ่ใจแอนของตอนี้
อันเนี้ยนะครับ
ครับ
ที่เห็นเนี่ย
ใช่ครับเป็นหน่อใหญ่กินได้
ไผ่ใจแอน เขากินหน่อมันใช่ไหมครับ
เป็นลำใหญ่กินทั้งลำแล้วขายลำได้ขายหน่อได้
ฮะ อ๋อเหรอครับ
ครับ
และอันนี้ล่ะครับ
อันนี้กิมซุงครับถัดมาเป็นพวกกิมซุง
อันนี้กิมซุงนะ กิมซุง
ครับ
อ๋อ
ทางฝั่งนี้ก็เป็น
ครับ
อินโดแต่อินโดกับกิมซุงมันก็สายพันธุ์ใกล้ๆกันนะครับ
อืมอันนี้เหรอครับ
ครับถ้าอินโดต้นมันจะตรงกว่าถ้ากิมซุงต้นมันจะไม่ค่อยตรง
เนี่ย อืม ครับผมดูแลยากไหมครับ
ไม่ยากเลยครับมันฝนตกก็ออกหน่อหรือเราให้น้ำก็ออกหน่อครับ
อืม ครับ อ๋อ
มันเป็นไผ่ที่เขาออกแบบมา เพื่อให้ออกหน่อง่าย
นี่ลองทำอะไรครับ
อันนี้เมื่อยุคแรกอ่ะมันเวลาปลูกใหม่ๆเราต้องเอารองมาเพื่อว่า
อ๋อ ครับ
เอาน้ำใส่แล้วเราลดเอา
อ๋อครับ
เราใช้ปั๊มลดอะไรต่างๆเพราะว่ามันจะเป็นการ save
อ๋อครับผม
แต่ยุคหลังมามันโตแล้วเราก็ปล่อยทิ้งไว้
มีสองรองเนาะ ครับ
ก็แล้วแต่จะไปใช้ประโยชน์อะไรเอาไปปลูกผักอะไรก็ได้ครับ
อืม ครับ อ๋อ
ครับ
บ้านของผู้หมวดเนี่ยแบ่งเป็นสามช่วงช่วงแรกเป็น
ครับ ครับ สวนมะม่วงสวนมะม่วง
เป็นต้นมะม่วง สวนมะม่วง
ครับ
ส่วนที่สองก็เป็น บ้าน
ตัวบ้านและ
พอส่วนที่สามท้ายสวนนี่ก็จะเป็นประมาณแบบพวกไผ่
ผสม มีไผ่มียูคา
พวก มียูคา
มีมะม่วงมีอะไรหลากหลายครับปนกันอยู่แล้วก็ไม้โบราณไม้เก่า
มีมะม่วง อ๋อครับ อืมครับผม
แต่เป็นไม้ที่เราปลูกเองเท่านั้นครับ
ครับ อืมครับผม
ข้างหลังก็ติดกับสวนมัน
ครับ
ไร่มัน
ไร่มันเนาะ
ครับส่วนใหญ่ที่นี่ก็ทำอาชีพก็ มีปลูกอ้อยปลูกมันนะครับส่วนใหญ่
ครับผม
ก็มีบางเจ้าเขาก็ทำสวนบ้าง
อืม อืมครับ
เนี่ยครับ
ทะลุไปที่เห็นเนี่ยเนาะ
เขาจะ
มันไม่ใช่พื้นที่เราแล้วใช่ไหม
ทำตามเสาใช่ครับเนี่ยฮะแนวก็คือเสา
อ่าอันนี้แนวเราครับเสาที่เห็นนะครับ
ครับ นู่นครับมุมอยู่ตรงนู้นแล้วก็วิ่งตามนี้ไปเรื่อยๆแต่นี้ไอ้ริมมันจะเดินลำบากเพราะว่าเราปลูกต้นไม้กันเอาไว้
แนวเรา ครับ มุม อืมครับผม ครับ อืมไปเดี๋ยวไปดูเขตตรงนู้นกันครับ
ครับ ได้มาช่างนี้แล้วกันย้อนมาตรงนี้แล้วไปเดินด้านข้าง
ครับผม ครับไป
จะได้เห็น
อ่า ครับเดี๋ยวย้อนกลับไปแป๊บหนึ่ง
ข้างหลังก็จะมีไผ่หลายชนิดครับ
ครับ เราไปดูมุมซ้ายกันครับซ้ายของ ถ้าเราหันหน้าเข้าบ้านนะครับเราจะไปดูมุมซ้ายของสวนนี้กันครับ
ก็เดินตรงไปเหมือนเราไปข้างหน้าครับ
ครับ
เดินตรงเหมือนไปข้างหน้า
ดินก็จะประมาณนี้นะครับ นี่คือสวนหลังบ้านนะครับท้ายบ้าน ที่ดิน7ไร่พร้อมบ้านนะครับ ขายอยู่ที่2,490,000 บาทนะครับผม อยู่ที่ ผู้หมวดอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่
ตำบล
ตำบลเบิกไพร อำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรี
อำเภอ ครับผม โอเคชัดเจนนะครับ
อยู่ใกล้กับ อะไรนะฮะส่งเสริมสุขภาพตำบลเบิกไพร2 กิโล
ครับผม ครับ
อยู่พิกัดอยู่ก็ห่างจากตรง
ครับ
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประมาณ2 กิโล
ครับผม หลัก
เดินตรงไปได้อีกครับ
ครับ ตรงนู้นเลยเนาะ
อันนี้เราบุกเข้ามาใน ดงยูคานิดนึง
ใช่ครับนี่ดงยูคานั้นเลย
ให้อยากให้เห็นต้นไม้
ครับผม
ก็คือ
ท้ายสวนจะเป็นดงยูคากับ
ถ้าเข้ามาถ้าสนใจก็ต้นไม้นี่ก็เข้ามาดำเนินการเก็บตัดขาย
ครับ
เลื่อยทำบ้านทำ เป็นบ้านไม้อะไรก็แล้วแต่นี่ก็
ครับผม
เนื้อที่เยอะหน่อย
ครับ
เนี่ยครับ
ถึงรั้วเราแล้ว
ถึงรั้วแล้วก็ยังเดินต่อไปอีกเป็นสี่เหลี่ยมที่เราเห็น
ครับผม นี่ชายรั้วเรานะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะวาดกลับไปให้ดูนะครับ ปึ๊บ นี่ท้ายสวนเรานะครับผม จะเป็นลักษณะอย่างนี้ นี่เริ่มจากเสาแบบนี้ครับ ยิงยาวตรงไปเนี่ยครับ รั้วเขาจะปักเป็นแนวตรงไปเนี่ยครับกั้นเป็นเขต
มีลวดหนาม
ชัดเจนนะครับผม เนี่ยครับ ชัดเจน โอเคใครสนใจ ท่านใดสนใจครับแปลงนี้นะครับ7ไร่นะครับโดยประมาณ7ไร่นะครับ ขายอยู่ที่2,490,000 บาทนะครับลองทักกันเข้ามาดูนะครับผม ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ